ปี สองพันยี่สิบห้า นับเป็นอีกก้าวสำคัญของ Mitsubishi ที่มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและดีไซน์ให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง รถยนต์มิตซูบิชิรุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมความโดดเด่นทั้งด้านสมรรถนะและความหรูหรา ภายนอกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด สะท้อนเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะกระจังหน้าและไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เน้นความกว้างขวางสะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลดิจิทัลระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะและระบบความปลอดภัยครบครันอีกทั้งยังใช้วัสดุคุณภาพสูงให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกการสัมผัส ด้านขุมพลัง Mitsubishi สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงแรงบิดและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว มิตซูบิชิรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นคู่หูการเดินทางที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในหนึ่งเดียว ด้านหลังของ Mitsubishi รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความสปอร์ตและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เส้นสายตัวถังเน้นความโฉบเฉี่ยวทันสมัย เพิ่มความดุดันให้กับรถด้วยกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่มีความแข็งแรงและบึกบึน รองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกล ไฟท้ายเลดแบบใหม่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและล้ำสมัย ด้วยรูปทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อเข้ากับเส้นสายด้านข้างของรถอย่างลงตัว เพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในทุกการขับขี่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม และไฟเลี้ยวที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ฝาท้ายได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดเพื่อใส่สัมภาระ หรือการขนของหนักก็ทำได้สะดวกยิ่งขึ้น ส่วนล้อและซุ้มล้อด้านหลังก็ถูกเสริมด้วยดีไซน์ที่เน้นความบึกบึน เพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ กล่าวได้ว่าด้านหลังของ Mitsubishi สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่สวยงามทันสมัยแต่ยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง สมรรถนะและความหรูหราอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายเป็นหลัก วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงทั้งเบาะหนังพรีเมียมพวงมาลัยหุ้มหนังและแผงคอนโซลที่ตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกทันสมัย ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายในทุกที่นั่ง เบาะนั่งด้านหน้าและด้านหลังถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศแยกอิสระที่ควบคุมได้หลายโซน ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง เทคโนโลยีด้านการเชื่อมต่อก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้มิติของเสียงรอบทิศทาง สร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ กล่าวได้ว่าภายในของ Mitsubishi สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนเพลิดเพลินไปกับทุกการเดินทาง หัวใจสำคัญของ Mitsubishi รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะความทนทานและความประหยัดเชื้อเพลิงเทคโนโลยีล่าสุดถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ลดการปล่อยมลพิษ และทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางไกลที่ต้องการพลังงานต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็ว ทำให้ผู้ขับรู้สึกสนุกและมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านความทนทานมิตซูบิชิได้เสริมโครงสร้างและระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานแม้ในสภาพถนนที่โหดร้าย พร้อมรองรับเชื้อเพลิงที่หลากหลายตามมาตรฐานสากล กล่าวได้ว่าเครื่องยนต์ของ Mitsubishi สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงให้พละกำลังและความแรงที่เหนือกว่า แต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดความทนทานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์การใช้งานของผู้ขับในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ